สวัสดีครับ วันนี้ผมเจอบั๊กบั๊กหนึ่งจากตัว Library BLE Scan ของบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ การทำงานของมันคือมันจะสแกนหา Bluetooth Low Energy รอบๆตัวมันนะครับ แล้วก็ได้เท่าไหร่มันก็จะเอามาโชว์นะครับ แต่ปัญหาที่เจอก็คือเวลามันรันออกมาแล้วเนี่ย เนี่ยมันก็เจอเจอเยอะแยะเต็มไปหมดด้วย แต่ว่าสุดท้ายแล้วพอมันครบเวลาที่เรากำหนดแล้วมันสแกนเสร็จมันจะบอกว่า device found ศูนย์ตลอดเลยนะครับ ก็คือมันจะบอกว่าไม่เจอ ทั้งๆที่มันเจอเต็มไปหมดเลย อีกปัญหาหนึ่งก็คือเนี่ยถ้าสังเกตดูดีๆ มันเจออันเดิมซ้ำๆหลายๆรอบ ซึ่งตอนแรกก็ไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กของ Library ก็งมแก้ไปหลายวัน แต่สุดท้ายก็ <coughs> ไปเจอบทความอันหนึ่งที่เขาเหมือนเป็นปัญหาที่คนเขาเจอกันเยอะ แต่ว่าคนที่เหมือนกับทำให้แก้ได้จริงๆ คือคนนี้ครับ คุณเบนเจ็ดเก้าห้าสี่สาม คนนี้ต้องให้เครดิตหน่อย คือเขาก็ให้โค้ดในการแก้มา ซึ่งวิธีแก้ก็คือให้เข้าไปแก้ในตัวโค้ด library ของ BLE Scan นี้ได้เลย วิธีเข้าไปก็คือเข้าไปที่ Drive C แล้วก็ user ก็ชื่อเข้าไปที่ App Data แต่ว่าโดย default แล้วเนี่ย App Data มันจะโดนปิดอยู่ เราต้องมากดตรงนี้ show แล้วก็ hidden item แล้ว App Data ก็จะโผล่มา แล้วเข้าไปที่ local Arduino สิบห้า package แล้วก็ อี เอส พี สามสิบสอง hardware แล้วก็ อี เอส พี สามสิบสอง ตั้งแต่เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดห้า ขึ้นมามันจะมีปัญหา เห็นมีบางคนบอกว่าก็คือย้อนกลับไปใช้เวอร์ชันก่อนหน้านั้นก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้ลอง อันนี้ หนึ่งจุดศูนย์จุดหก library B L E ก็ S R C แล้วก็หาที่ B L E scan สังเกตดูดีๆ มันจะมีสองไฟล์ครับ library มันจะมีตัวที่เป็นตัว source file แล้วก็เป็นตัว header นะครับ ให้เข้าไปแก้ในตัว source file เลย อันนี้ผมจะเข้าไปแก้ในง่ายๆเลย Notepad พอได้มาแล้วเราก็ไปหาตัวต้นตอมันเลย เอาง่ายๆผมก็แค่เอาอันเนี้ยมา search ได้เลย Ctrl F แล้วก็อ่าอันนี้ผมเคย search ไว้แล้ว มันก็ขึ้นให้ กด search ปุ๊บ มันก็จะมาที่บรรทัดนี้เลย อ่าแล้วก็มาแก้ในบรรทัดนี้ บรรทัด if นี่อันนี้จนถึงตรงนี้ ลบทิ้งไปได้เลย ปัง เราก็ก๊อปเฉพาะอันที่มันไม่ใช่สีแดง มันจะแก้ยากนิดนึงนะใน Notepad เราก็ก๊อปมาได้เลย โอเค ประมาณนี้ แค่นี้ เสร็จแล้ว เราก็เซฟได้เลย แล้วก็ปิดไป เราก็กลับไปที่ Arduino ของเรา ไอตัวนี้มันก็ทำงานวนลูปของมันไปเรื่อยนะ เราก็ โอเค อัปโหลดทับอันเก่าไป ซึ่งย้ำอีกครั้งว่าโค้ดนี้มันคือโค้ดจาก example เลย ไม่ได้เอามาทำอะไรเลย ไม่ได้แก้อะไรทั้งนั้น เสร็จแล้วมันก็รันให้ทันที เพราะว่าไม่ได้ปิด Serial Monitor เอาใหม่ เคลียร์ แล้วก็นี่ ดูอันนี้มาแล้ว จะสังเกตได้ว่ามัน ชื่อมันไม่ซ้ำแหละ มัน มันก็เป็นชื่อ อันที่ไม่มีชื่อมันก็ไม่มีชื่อ อันที่มีชื่อมันก็จะมา สังเกตได้ว่ามันจะมาแค่รอบเดียว มันไม่ได้มาหลายๆรอบเหมือนตอนแรกแหละ มันก็จะเจอแค่รอบเดียว แล้วก็ได้กี่อันมันก็นับได้เท่านั้น